KR อะไรเงี้ยยังไม่ได้เปิดขอวันนี้เปิดเป็นแพนด้าแล้วกันเพราะว่าจะได้เช็คงานล็อตที่เปิดจองมาด้วยว่างานเป็นสเปคประมาณไหนลูกค้าจะได้มั่นใจว่าล็อตนี้สวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยววิเปิดเช็คงานแพนด้าให้แต่ว่าวันหลังอ่ะ เดี๋ยวให้พี่ๆเซลล์น้องๆเซลล์เอามา run หน้าเพจให้ชมนะคะ อุ้ย oh my god สวยมากตาแตกอะปักตาแตกของแท้เลยลูกค้านะคะ นี่เลย โปรงยีนสั้นป้ายแพนด้าจ้ะ 24JS นะคะ 24JS ลูกค้าขาให้ดูเลยงานแฟชั่น baby tee สไตล์สาวแบบ สาวแซ่บๆหรือว่าจะเป็นสไตล์สาวหวานเป็นแบบนี่ feel เทนนิสอะไรกันไปแบบนี้นะคะลูกค้าเนี่ยทรงแบบทรงเอกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าคลาแบบเลย นะคะงานคลาแบบเลยแม่ๆถามถึงว่าอันเนี้ยพูดเลยนะขายดีไหมขายดีระดับหนึ่งเลยลูกค้าเพราะเนื่องด้วยแบบวัยรุ่นลูกค้าหนูที่อยู่ในห้างลูกค้าอยู่ในห้างหรือว่าโซนที่อยู่ใกล้มหาลัยใกล้สถานที่ที่แบบมีวัยรุ่นเยอะ มีวัยรุ่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยกระโปรงยีนสั้นเนี่ยอย่างนี้เลย นะกระโปรงยีนสั้นเนี่ยขายดีมากจริง แม่ เว้ยนี่สวยมาก อันนี้คือจะบอกว่านางให้เข็มขัดนางเป็นลูกไม้ด้วยนี่ Y2K มาก Y2K ตัวแม่สุดๆนะคะยุคแบบยุคเบอร์ BB อ่ะยุค BB อ่ะลูกค้ายุคนั้นเลย2,500 ราคาเลิศมากลูกค้าปกติถ้าเป็นพวกงานกระโปรงยีนสั้นนะหนึ่งเลยของมันหายากนะสองแล้วมันเป็นผ้ายีนด้วยนะเพราะฉะนั้นราคามันเนี่ย น่าจะต้อง up ไป 3,900 แล้วนะลูกค้าแต่ว่าทำไงคะ sabuyorder ขายอยู่ 2,500 นะคะ sabuyorder ขายอยู่ 2,500 บาท ทำไมทำหน้าอย่างนั้น ฮะ เกิดอาการเหม่อลอยเล็กน้อยนะคะ นี่ลูกค้าคือจริงๆอ่ะหนูจะบอกว่ามัน match พวกยีนไอ้กระโปรงยีนนะ match ได้ทุกอย่างเลยงาน crop งานเสื้อ crop ก็เข้า งานเสื้อ crop ก็เข้างานเป็นแบบใส่เชิ้ตเชิ้ตก็โค้งๆหน่อยเนาะเป็นเชิ้ตผ้าใบสวยว่ามันแต่งได้หลายแนวอะสายดงสายเดี่ยวคือเข้าหมดเลยยุคนี้วัยรุ่นชอบนะพวกกระโปรงยีนสั้นยีนสั้นงานสไตล์ baby tee งาน Y2K นะคะเนี่ยได้หมดเลยจริงๆนะสีนะลูกค้าหนูให้ชมเลยสีชัดสี fade สีฟอกมีหมดจ้ะ มีหมดจ้ะนี่อย่างนี้แซบๆสั้นๆเซ็กซี่นะคะลูกค้า 2,500 รีวิวน้องส่งให้ฟรีด้วยนะ 2,500 บาทน้องส่งให้ฟรีสำหรับคนที่ CF ก้อนรีวิวลูกค้า งานแบบเลิศนะถ้าพูดถึงผ้ากระสอบอะลูกค้าเนี่ยหนูให้ดูชั้นสี มีความแบบสีเฟดๆมีความแต่งแบบสะกิดขาดเบาๆให้มันดูมีอะไรนะคะ
มีอะไรคะ
<laughs> มีอะไรมีความแบบเซ็กซี่เซ็กซี่แบบแอบแอบ เซ็กซี่แบบแอบแอบค่ะหวานๆอะไรประมาณนี้ ว้ายอันนี้เลิศมากลูกค้าโทษนะ แม่แม่เคยเห็น อ๋อเคป๊อปใส่กันปะนี่
ไม่เคย
อ๋อไม่เคยหรอก็แย่อยู่ <laughs> นี่ลูกค้าน่ารักมากสไตล์แบบสาวๆแบบแบลแบลคาวาอี้นะคะ น่ารักมากนะก้อนนี้ 2,500 นะลูกค้าใครอยากได้ลงทุนเลย 2,500 หนูแน่นอนว่าถ้ารีดใส่ไม้แขวนหนีบเปิ้งจบสวยมากเลย 2,500 บาทแอดฟ้ารหัสให้หน่อยจ้ะ
นอหนู12จ้า
ลูกรีวิวนะนอนหนู12จ้ะแม่ ลูกรีวิวนอนหนู12จ้ะแม่ส่งให้ฟรีเลยกระโปรงแฟชั่นวัยรุ่นอย่างเงี้ยคุณแม่แม่ขาไม่อยากให้พลาดโอกาสนะเพราะว่ามีไม่เยอะ มาล็อตใหม่ด้วยอันนี้งานล็อตใหม่นะจ๊ะแม่ขา
3ลูกเท่านั้นรวมรีวิว
แรงมากเหลือว่างอยู่3กระสอบรวมรีวิวเท่ากับลูกใหม่แค่2ค่ะ รีวิว1นอนหนู12ส่งให้ฟรีพิมพ์มาเลย CF ตอนนี้ลูกค้างานสวยมากนี่ของลีค่ะแบรนด์ไปลุ้นได้ลูกค้าแบรนด์ไปลุ้นได้จ้ะมีลีมีเอสวงเอสวินลองไปลุ้นกันได้นะคะขาสั้นมีเปิดไหมคะวันนี้ ขาสั้นหรอแม่ไม่แน่ใจว่าเบิกมาหรือเปล่า <laughs> เหลืออีก3ก้อนนะคะใช่ค่ะแอดฟ้าดูให้หน่อยสิวิเบิกมาป้าวิลืมละ
มีแต่กางเกงผ้าร่ม
อ๋อมีแต่กางเกงผ้าร่มแม่ค่ะ วิเบิกมาเป็นกางเกงผ้าร่มตอนนี้เหลือรหัสอะไรมั่งนะเธอ M ใช่ที่เรายังไม่ได้รีวิวอ่ะ
059
059อ่ะ
L13
ML 13
L70 L03
โอเคหมดแล้ว
2
ขีดหนึ่งด้วย เดี๋ยวเอา72ที่ขีดหนึ่งมาดีกว่าไม่ได้รีวิวนานมากเสื้อสะดุ้งมาลูกเดียวด้วยลูกค้าเสื้อสะดุ้งมาลูกเดียวด้วยแม่ค่ะใครอยากได้กระโปรงยีนสั้นสวยๆเลิศๆเก๋ๆแบบนี้นะคะก้อนริวยังว่างนะ ส่งฟรีด้วยนอนหนู12นะคะนอนหนู12 CF มาได้เลยค่ะนี่เห็นไหม
ดูไซส์ดูไซส์
อุ้ยไซส์ดีมากสาวเอวแบบ32 34ใส่ได้ลูกค้างานคละไซส์รวมแบบนะลูกค้าจ๋างานคละไซส์รวมแบบนะคะแม่พี่พรพิมลถามมาว่าเปิดทวิตไหมคะ วันนี้ยังไม่ได้เปิดค่ะแม่ค่ะแต่ก็อยากเปิดอยู่นะเดี๋ยววันหลังเอามาเดี๋ยววันหลังวิเอางานทวิตมา rerun ให้แต่ว่าจริงๆตัวทวิตอะหนูเปิดบ่อยมาก ตัวทวิตวิเปิดบ่อยมากเลย แอดพลอยบ้างแอดวีบ้างนะคะครับสลับกัน สลับกันรีวิวนี่ แม่ค้าไปแล้วนะนอนหนู12รีวิวยังว่างกระโปรงยีนสั้นแฟชั่นวัยรุ่นล็อตใหม่ตอนนี้ว่างลูกใหม่แค่2ลูกแล้วก็รวมรีวิว1รีวิวน้องส่งให้ฟรีถ้าใครอยากได้นะคะพิมพ์รหัส CF ไปทางช่องแชทก็ได้หรือทางหน้าไลฟ์นี้ก็ได้นะคะ 2,500 บาทราคาเลิศราคาปังราคาถูกแน่นอนลูกค้าค่ะขายหมดกำไรเป็นหมื่นเป็นแสนนะสาธุนี่อวยพรให้เลย <laughs> นี่ค่ะด้านหลังดูรู้เลยว่าร้านนี้ทำไมคะสไตล์สาว baby tee สไตล์สาวแบบ Y2K นะคะ สวยมาก อุ้ยอันนี้เกรเนาะอันนี้เขามีความแบบเล่นเล่นเล่น นี่ มีเส้นๆด้วย <laughs> ถือนะคะ เสียงเริ่มหายแล้วนะ <laughs> หวัดมาลูกค้าตอนนี้คือแบบหวัดมาแบบมั่วซั่วมากตอนนี้นะแต่ว่าก่อนหวัดมาตอนนี้คือร้อนมากเลย ไหมพรมผ้าบางยังเลยค่ะลูกค้าวิยังไม่ได้เอามาเลยนะ ไอตัวไหมพรมผ้าบางมันจะเหลือเป็นป้าย YL นะลูกค้าแต่ว่าวิรันงานป้าย PD อยู่นะคะตอนนี้วิรันงานป้าย PD อยู่นะ ตอนนี้เหรอโอ้ย อากาศเอาเรื่องมากเลยลูกค้าอย่าลืมดื่มน้ำจิบน้ำระหว่างวันด้วยนะเพราะว่าอากาศร้อนมากเลยดูหน้าวิตอนนี้สิ <laughs> ตอนนี้คือแบบว่าต้องคอยซับเหงื่อตัวเองบ่อยๆอ่ะ ร้อน นะคะอากาศร้อนมากๆเลยนะคะลูกค้าใครไปตั้งร้านก็แม่ค่ะว่าไปนะ4 โมงเย็นนี่ยังร้อนอยู่นะใครไปตั้งร้านก็ใส่หมวกไว้ด้วย พกยาดมไปด้วยนะลูกค้าเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงนะจ๊ะอากาศร้อนจริงนะแต่ถ้าใครไลฟ์สดขายอยู่บ้านก็เลิศนะตากแอร์ไลฟ์สดนะรอแพ็คสินค้าส่งจบนี่ลูกค้าสวยมากนะคะก้อนนี้ยังว่างนะลูกค้าจ๋าใครอยากได้นะคะนอนหนู12นะก้อนใหม่นอนหนู17นะคะก้อนใหม่นอนหนู17นะ โอเค เหลืออะไรบ้างนี้อ๋อเอาอันนี้มาเสื้อสะดุ้งจ้ะ 72T-1 72T-1 ค่ะ ลูกต่อไปนะคะเสื้อสะ